สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้ามา ให้แก้แอร์นะครับ ปัญหาเรื่องคอมแอร์ไม่ตัดนะครับ ผมแก้ให้แล้วนะครับ คือลูกค้าเนี่ยซ่อมมาเองไปซ่อมเองนะครับ แล้วก็ เติมน้ำยาแอร์มากเกินไปนะครับทำให้ความเย็นของแอร์นะไม่ดีนะฮะ และแอร์ความเย็นไม่ดีปุ๊บ มันก็ไม่ตัด ผมแก้ให้แล้ว ลูกค้ามาลองก็บอกว่าอ้าวแอร์ยังไม่ตัด ผมก็เลยบอก วิธีการใช้งานของรถนะครับ ผมจะบอกนะครับว่าใช้ยังไงนะครับ อ่าเราสตาร์ทรถนะครับ เปิดแอร์นะครับ เปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองได้ครับ เบอร์สามเบอร์สี่ได้หมดครับ แต่การจะลองว่าแอร์ตัดหรือไม่ตัดนะครับ เราจอดรถไว้เฉยเนี่ย เราควรจะเปิดประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ นะฮะ นะฮะ ผมเปิดเบอร์หนึ่งผมเปิดเบอร์สองนะครับ และตัวปรับ thermo นะคือตัวน้ำยาสีฟ้านะฮะ เราตั้งไว้ถ้าเกิดเราตั้งสุดปุ๊บเนี่ย ผมบอกนะยังไงก็ไม่ตัดนะครับ เราควรตั้งที่อุณหภูมิพอเหมาะนะฮะ พอเหมาะก็คืออยู่ประมาณสัก ไม่ต้องถึงครึ่งครับ ลองดูก่อนว่าตัดหรือไม่ตัด เมื่อกี้ลูกค้ามาลองดูว่าแอร์ไม่ตัดนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตัดไม่ตัด เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าคอมแอร์ อีกเรื่องนึงก็คือ เวลารถ slow เนี่ยครับ ฟรีปั๊มมาต้องระบายให้ดีนะครับ ฟรีปั๊มระบายไม่ดีนะครับ พัดลมนะฮะ ระบายแผงร้อนไม่ดี ก็ไม่ตัดนะครับ ในจังหวะที่รถไม่วิ่งนะครับ คือการระบายไม่ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้วก็คือใช้ได้นะครับ ตัว thermo นะครับ ดูดูที่ตัว thermo ก่อนนะครับ ตัว thermo เนี่ย บางคนบอกตัวเนี้ยตัวเปิดน้ำยาต้องเปิดให้สุด ไอ้ตัวนี้มันเขาเขาไม่ใช่เรียกว่าตัวเปิดน้ำยานะครับ เป็นตัวตั้งกระแสไฟเข้าคอมแอร์นะครับ ถ้าเราเปิดเยอะนะฮะ อุณหภูมิไม่ได้มันก็ไม่ตัดแล้วก็คือเขาไม่ได้ไม่ไม่ใช่เป็นการฉีดน้ำยานะครับ เป็นการสั่งไฟไปให้ที่คอมแอร์ทำงานนะครับบางคนบอกตัวนี้คือตัวฉีดน้ำยาไม่ใช่นะครับ ตัวนี้คือตัวปล่อยกระแสไฟนะครับ ผ่านรีเลย์นะครับ ไปเข้าคอมแอร์นะฮะแล้วก็เปิดนะฮะลองดูตัดไม่ตัดแล้วเปิดยังไม่ต้องถึงครึ่ง เดี๋ยวไปดูว่ามันตัดหรือไม่ตัดนะครับ ลองแอร์ต้องลองอย่างนี้นะครับ บางคนยังมาลองโอ้โหเปิดซะสุดเลยครับ แล้วมาบอกว่าแอร์ไม่ตัดไม่ใช่นะครับ เราต้องเปิดประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ รู้เลยตัดหรือไม่ตัดอ่าไปดูข้างนอกกันนะครับ ผมเปิดไม่ต้องถึงครึ่งนะครับ ว่าแอร์ตัดหรือไม่ตัดนะฮะ อ่ามาดูนะครับ ตอนนี้คอมแอร์ทำงานนะครับ คอมแอร์ทำงาน หน้าคอมจับปุ๊บลูกสูบทำงานนะครับ ลูกสูบก็จะหมุนนะฮะ ในสูบในตัวตัวคอมแอร์ก็จะหมุนนะครับ แต่สักพักเขาจะตัดนะฮะพอตัดปุ๊บหน้าจะจากออกนะครับพอจากเนี้ยคือการจากนะครับนะฮะ จากลูกลูกสูบไม่หมุนการทำงานของคอมแอร์ก็คือความเย็นก็จะไม่ไม่สั่งไปที่ที่ห้องโดยสารนะครับ อันนี้มีเสียงดังคือเขาประกอบมาเองนะครับ แล้วไอ้แผ่นชิมนะฮะแหวนรองเนี่ยมันชิดไป ผมให้ลูกค้าไปแก้ไขเองดีกว่า ผมไม่ถอดให้นะครับ ผมแก้ไขเรื่องน้ำยา test น้ำยาให้แล้วนะฮะ เพราะถ้าผมประกอบเนี่ยผมต้องลองว่าอย่าให้ชิดมาก ถ้าชิดมากจะมีเสียงอย่างนี้ครับ นะจะมีเสียง จะมีเสียงคือหน้าเนี่ยชิดไปนะครับ ต้องลองแหวนบางๆอีกสักตัวนึงให้มันห่างมาหน่อยนะฮะ นะครับ เห็นว่าแอร์ตัดปกตินะครับ ถ้าเราไปเปิดมากนะยังไงก็ไม่ตัดนะครับ เห็นไหมครับ คอมแอร์ทำงานสักแป๊บนึงเนี่ยถือทำงานได้ทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้เป็นของรถ Toyota Vigo นะครับนะฮะ Toyota Vigo เครื่องดีเซลนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเหมือนกันครับ การทำงานนะฮะเนี่ยคือคอมแอร์ตัดนะฮะลูกสูบไม่หมุน พอทำงานปุ๊บลูกสูบหมุนส่งความเย็นไปนะครับ อันนี้เป็นการอธิบายนะครับว่าการทำงานของคอมแอร์นะและก็สวิตช์เราจะปรับยังไง thermo ปรับยังไงนะครับ นี่ผมอธิบายว่าตอนนี้คอมแอร์ตัดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะไปดูบอกข้างในทีนี่คือคอมแอร์ตัดนะฮะ ลูกสูบไม่หมุนนะครับ พออุณหภูมิได้ปุ๊บ เขาก็จะสั่งให้คอมแอร์นะครับ ทำงานต่อนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูข้างในทีนะครับผมจะสรุป control สวิตช์แอร์ทีนะครับ โตโยต้าวีโก้และรถทุกรุ่นนะครับ นะครับ คือรถ อันนี้เป็นรถบริษัทนะครับ ความภูมิใจของคนขับนะครับคือถ้าเกิดเป็นรถของของรถบริษัทเนี่ยเขาจะเปิดแรงเต็มที่เลยนะฮะ เปิดเต็มที่คือรถเนี่ยเปิดเบอร์สามเบอร์สี่เลยนะครับไม่สนแล้วครับเพราะเป็นรถบริษัทแต่ถ้าเกิดเป็นรถตัวเองนะครับโอ้โหเปิดแค่นิดเดียวนะฮะโอ้โหนิดเดียวก็เย็นแล้วนะฮะเบอร์หนึ่งก็เย็นแล้วเบอร์สองก็เย็นแล้วเปิดน้ำยานิดเดียว safe นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นรถบริษัทนะครับเขาจะเปิดสุดเลยครับนะเปิดสุดอย่างนี้เลยให้เต็มที่เป่าให้เต็มที่ไม่ใช่รถตัวเองอาจจะเป็นอย่างนี้ทุกทีนะถึงที่ผมลองมาดูมาหลายคนนะฮะขึ้นรถปุ๊บเปิดสุดเลยตัวมือเปิดสุดแล้วมาบ่นว่าแอร์ไม่ตัดนะฮะ ขึ้นรถตอนเย็นเจี๊ยบเหมือนอยู่ในออฟฟิศนะฮะเหมือนเหมือนอยู่ในออฟฟิศอยู่ในแอร์ออฟฟิศอยู่ในแอร์บ้านต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆใช้รถนะครับแอร์ตัดเร็วนะจะมีการประหยัดน้ำมันนะฮะคอมแอร์ไม่ดึงเครื่องรถจะประหยัดน้ำมันแล้ววิ่งดีขึ้นนะครับ อุณหภูมิก็คือปรับนะฮะไม่ต้องให้เกินครึ่งหรือว่ารถเราแบบว่าตู้แอร์เริ่มตันแล้วก็เปิดให้เยอะได้ยังไงก็ตัดนะครับอ่าอันนี้เปิดน้อยนะครับแล้วก็เปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะฮะและอีกอย่างนึงฮะการใช้แอร์นะครับตัวนี้คือสวิตช์ thermo นะฮะ ไม่ไม่จำเป็นต้องเปิดปิดตลอดนะครับผมบอกเลยนะครับเราแค่ control ปิดตัวนี้หนึ่งสองสามพอนะครับปิดแค่นี้พอนะครับมันก็จะควบคุมตัวนี้ด้วยตัวนี้ถ้าเราเปิดปิดบ่อยนะครับตัวนี้เป็นแบบ volume นะฮะโอกาสเสียมีนะครับเราเปิดทิ้งตำแหน่งไว้เลยครับเราชอบอุณหภูมิประมาณนี้แล้วก็เปิดประมาณนี้แล้วก็เปิดหนึ่งสองสามเอานะครับ นะฮะ ถ้าเราไม่พอใจวันนี้อากาศมันร้อนหน่อยแล้วก็เร่งขึ้นมาหน่อยนะครับ วันนี้หนาวหน่อยแล้วก็ปรับลงหน่อยนะครับคือตัว thermo สีฟ้านี่ต้องให้เข้าใจนะครับนะการทำงาน thermo สีฟ้าไม่ใช่เป็นตัวฉีดน้ำยานะครับตัวนี้เป็นตัวสั่งนะฮะกระแสไฟนะครับเข้ารีเลย์เพื่อไปจ่ายคอมแอร์เราเปิดมากไฟไปเลี้ยงคอมแอร์นานคอมแอร์ทำงานนานก็มีความฉ่ำแต่รถมันจะตัดช้านะระบบแอร์คอมแอร์จะตัดช้านะครับถ้าเราเปิดน้อยมันก็จะตัดไวนะฮะตัวนี้ไม่ใช่ตัวฉีดน้ำยานะครับเป็นตัวสั่งกระแสไฟให้ไปจ่ายที่รีเลย์และรีเลย์จะจ่ายคอมแอร์ทีนะครับ ให้เข้าใจตรงกันนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม